แม่ โดนแล้วมีอาการนะครับนี่ครับโดนต่อย
แม่ถือว่ารูปร่างได้กันเลยครับคู่นี้ โอ้โหบวกกำปั้นกันเลยครับสำหรับเพชรจรัสมกรุงเทพธนบุรีโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวดูบ้างยกยืดที่โอ้ยโดนขวาอีกแล้วครับ โอ้ยโดนขวาอีกแล้วครับ
โอ้ลูกนี้ชอบเลยครับโอ้โหกำปั้นขวากันเต็มๆครับลูกนี้ โอ้โหหมัดขวาไทยงานเลยมาบ้างแล้วครับวัดกันที่ท่าทรหดนะครับโอ้โหมีฟันศอกครับเพชรจรัส
ต่อยหนักมากเลยครับนี่ครับดูครับนี่ครับมาแล้วมีอาการนะครับขวาบวกเข้าไป
ยกนี้ไทยงานเลยโอ้โหเจอหมัดขวาครับ นี่ครับซ้ายมาโอ้โหดักแม่นๆแต่ว่าเจอขวาเข้าไป มาเลยครับโอ้โหแข้งขวา
แตกปีช้ำนี่เป็นเรื่องธรรมชาติครับ เกมนักสู้เอียงไปเอียงมาเหมือนกันครับเพชรจรัสแม่ โดนแล้วมีอาการนะครับนี่ครับโดนต่อยท้องทีเดียวครับไปเลยครับ โอ้โหก็เอียงไปเอียงมาตั้งแต่โดนหมัดแล้วครับดูแล้วไม่ไหวแล้วครับ ไม่ต้องนับแล้วครับดูนะครับ เจาะขาให้พะวงก่อนครับโดนขานั้นทำท่าจะช็อตช็อตแล้วนะครับทางด้านของเพชรจรัสโดนตบขวาเข้าไปครับแล้วดูครับฉลาดครับหลอกครับปักโอ้โห ลิ้นปีนะครับ ต่อยลิ้นปีต่อยคู่หัวใจครับดูครับดึงจังหวะเด้งเชือกมาพอดีครับดูนะครับ วางแข้งโดนหมัดทำท่าจะเอียงครับแล้วดูครับ โยกโยกสร้างจังหวะครับ ทิ้งเชือกเด้งมา ปุ๊กพอดีเลยครับโอ้โหลงตัวครับจบเลยครับ เจาะขาให้พะวงก่อนครับโดนขานั้นทำท่าจะช็อตช็อตแล้วนะครับทางด้านของเพชรจรัสโดนตบขวาเข้าไปครับแล้วดูครับฉลาดครับหลอกครับปักโอ้โห ลิ้นปีนะครับ ต่อยลิ้นปีต่อยคู่หัวใจครับดูครับดึงจังหวะเด้งเชือกมาพอดีครับดูนะครับ วางแข้งโดนหมัดทำท่าจะเอียงครับแล้วดูครับ โยกโยกสร้างจังหวะครับ ทิ้งเชือกเด้งมา ปุ๊กพอดีเลยครับโอ้โหลงตัวครับจบเลยครับ